ท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox แบบ My Restaurant นะครับ ก็วิธีก็เล่นไม่ยากแล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวเปิดร้านก่อน โอเค นี่ เปิดร้านปุ๊บก็มีคนมาด้วยอาจจะภาพยังไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีวิธีสอนเล่นบอกไว้อยู่นะ โอ้มีคนไหมอ่ะ โอ้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ นี่ได้แล้ว แล้วก็ไปทำเมนู ให้เขานะ นี่พอ นี่ก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะ ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็แล้วก็รอเสร็จแล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้เขาเลยนะ นี่ก็ไม่ต้องรอนะ นี่นะ นี่ คลิกได้เพราะว่าเราเป็นขั้น อ๋อเขามาแยกกันเหรอ อ๋อเขาพอดีเลย โอเคเดี๋ยว <coughs> ขอไปนะ ก็เดี๋ยว ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ ทำบนไปเรื่อยๆ แบบก็จัดได้ว่าสนุกมากอยู่นะฮะ นี่ แล้วก็ไปให้เขาเลยนะ โยนไป อ้าว อ้าวโยนไม่ได้ต้อง ถ้าถือแบบดูสิ ถ้าถือแบบ <laughs> ไม่รู้ คือยังไงไม่รู้ ปุ๊บปุ๊บ อยากได้เชฟเลยอย่างแรก ปุ๊บปุ๊บ เชฟราคากี่บาท <gasps> ร้อยหนึ่งซื้อเลย <coughs> เป็นเชฟมาเลยนะ เชฟ มาทำสิ อ้าวเชฟ อ้าวเชฟ เชฟ เชฟ เชฟทำอะไร เชฟไม่ช่วยเลยนะ อ๋อ ก็เดี๋ยวเราต้องขยายร้านแล้ว เราต้องเป็นร้านที่ดี เราต้อง จากร้านราคาถูกๆต้องเป็นร้านห้าดาวให้ได้เลย ร้านห้าดาวนะ เราต้องเป็น มีร้านห้าดาว โอ้ย <coughs> ขอไปฮะ นี่ อ๋อนั่นไงมาอยู่คนแล้ว อ่า นี่ ก็ ก็มาเล่นไม่ยากนะแบบนี้ เดี๋ยวมีช่างแล้วก็เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวมาซื้อของอีกนะ นี่ เดี๋ยวเชฟเขาก็จะทำให้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลย อืม นี่คือปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นที่วางของนะ อุ้ยนี่ไงเข้าไปแล้ว ก็เก็บเลยนะ นี่ แล้วก็นี่ เดวิด เดวิด อ้าว เดวิดเร็วๆหน่อย เดี๋ยวมานะเดวิดแป๊บหนึ่ง นี่คือที่ <coughs> คนนี้ไม่ค่อยสบายเลยนี่คือที่ซื้อของนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นพวกอะไรไม่รู้อะแต่ว่าอันนั้นพวกเก้าอี้ นี่เก้าอี้ เออไม่มีตังค์ <laughs> เออไม่มีตังค์ <gasps> นี่ ว้าวแพงจัง ว้าว อ้าวเขาให้โต๊ะด้วยไหมโต๊ะราคากี่บาท ว้าว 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 อุ้ยอันนี้แพง ว้าว โอ้โอ้ โอ้แค่นี้ก็ดูเป็นร้านหรูๆแล้ว อันนี้มันแบบร้านธรรมดาธรรมดา อุ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อ Robux ใช้ Robux ก็ไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้กดกลับบ้านตรงไหน ได้บ้างเนาะไม่กดกลับบ้านไม่ได้เลย โอเคกลับละ ฟึบ นี่ไง ถ้ามีเสียงก็ขออภัยอีกรอบนะฮะ ปุ๊บปุ๊บนี่ อืม โอเค นี่ไงเราต้องช่วยเราต้องช่วยเขาด้วยคนอื่นเราว้าย เรากระตุกขออภัยด้วยครับ นี่ เราต้องช่วยกัน ทำนะ ก็เดี๋ยว ก็ต้องเอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอเคเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะ ฮะ นี่ทำเลย ฮึบเร็วๆหน่อยจ้ะ ทำไมยังไม่เห็นได้ตังค์เลย มันขโมยหรือเปล่าล่ะ ไม่รู้สิ นี่เราซื้อได้แล้ว เก้าอี้ซื้อสักสองตัว น่าจะได้แหละห้าสิบร้อยอ้าว หนึ่งตัว อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ไม่นะเราเราจนไม่มีตังค์ ตังค์เรายังไม่มีเลย โอ้นี่ไงอย่าขโมยนะ ปุ๊บอ้าวโอเคยี่สิบบาทเดี๋ยว ถ้าเขาฮะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อโต๊ะกันก่อนเก้าอี้เดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่านะ ซื้อหนึ่งตัว ตังค์หมดเลย โอเค อยากได้อ่ะ ร้อยสามสิบบาทแพงแพง ดิ ร้านเรา ก็ตรงนู่นช็อป ก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบ ทำไมเพื่อน <coughs> ทำไมเพิ่มมีสักสามชั้นเลยอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับขอไปด้วยนะฮะ ดูสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดชั้น โอ้ รู้สึกเหมือนเราเป็นคนจนเลยอ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์ เออนี่ไง เอาโต๊ะวางไว้ตรงนี้ เก้าอี้ ตรงนี้ โอ้นี่ไงมาพอดีเลย ก็จะภาพไม่แรงนะพอดี ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูนั้นดีกว่า รวยรวย เขาดูรวยมากเลย วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ ดูสิน้ำสมจริงมาก ครึ่งครึ่งครึ่งตะตุ่มอ่ะมีบัวด้วย <laughs> โอ้ โอ้ยไอ้อันนี้อยากได้อ่ะ ซื้อได้ไหมเอาซื้อไม่ได้ น่าจะเป็นของแต่ละคนที่จะได้มาหรือเปล่า อ่าก็อาจจะใช่ วัด โอ้โห โอ้โห ร้านอย่างใหญ่ อยากไปชั้นสองเลยแต่ไปไม่ได้ ปุ๊บไปได้ด้วย อู้ ว้าว อันนี้แค่ชั้นสองแล้วนะชั้นสาม โอ้ก็ อ่ะ สี่ โอ้แออัดมาก ก็ไม่ค่อยอยากมีแบบนี้เท่าไหร่มันแบบไม่มีระบบระเบียบเลย วันที่ห้าเริ่มรวยมาหน่อยเริ่มแบบมีระเบียบ หก มีแปดชั้นด้วย โอ้ ก็ ก็ดี เจ็ด อันนี้เริ่มคนรวยหน่อยละแปด แปดอันนี้น้อยมาก สงสัยเขายังไม่มี โอ้ บายบาย ไปก่อนละ โอ้โหน่ากลัว แบบดูสิทุกคน บ้านเขาใหญ่มากเลยแล้วบ้านเราอยู่ไหน นี่เหรอเอ้ยไม่ใช่บ้านเราอยู่นู่น คนนี้เขาก็น่าจะ เหมือนเราหรือเปล่าไม่รู้สิ ใช่เพื่อนเรา <gasps> คนนี้คือตัวอะไรเขาดูรวยเนาะ เอ๊ะ วิ่งกลับบ้าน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  มาถึงแล้ว อู้ มันดูช้ามากเลยอะนะ เราไปซื้อเก้าอี้เพิ่มดีกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อเก้าอี้เพิ่มกัน ก็ซื้อเก้าอี้บวกโต๊ะด้วยก็ดีนะ ซื้ออีกหนึ่งโต๊ะ อึ๊บ หนึ่งโต๊ะ อีกสามเก้าอี้ ใช่ เงินไม่พอ หนึ่ง สอง มีเท่าไหร่แล้ว อ้าว ก็ซื้อได้สาม นี่ครบ ดีเพื่อน นี่ เอามาพอดีเลย โอ้ เอาจริงนะทุกคน นี่คือโต๊ะคู่นะ ปุ๊บ อ่าฮ่า คนไม่มีคู่ ฮ่าฮ่า แล้วก็ไม่มีเหมือนกันนั่นแหละ นี่วางตัวนี้ ถ้าจะไม่เกะกะมากหรอกมั้ง ได้ไหม ได้แหละเออ <laughs> มีพรมไหมอ่ะ เห็นเขามีพรมด้วย ชั้นสองคือยังไงไปดูจิ อ๋อ ชั้นสองคือ คืออะไร ฮะ อ๋อ คืออะไร อ๋อ คืออะไร ชื่อของร้านเหรอหรือว่าอะไร อืม ไม่รู้สิแต่เท่นะ อู้ อุ้ย ไม่แพงนะ แต่ไม่ซื้อ ไม่มีตังค์ แม้แต่ตังค์เรายังไม่มีเลย มีอยู่สิบห้าบาทอะ อ๋อ อันนี้พวกโต๊ะใช่ไหม พวกโต๊ะเชลฟ์ อะไรเงี้ย พรมอยู่ไหน พรม มีไหม มีพรมขายไหม อ้าว ทำไมไม่มีพรมล่ะ <gasps> พรมไม่มี ทำไมรู้สึกของเขาน้อยแปลกๆแฮะ เอ่อ มีพรมไหม สนามอย่างเดียวสนามพรมในจานเนี่ยอยากได้ ทำไมรู้สึกช็อปเขาแบบ ไม่มีอะไรเลย อ๋อนี่ไงพรม อ้าวเดินตั้งนานเดินหาไม่เจอ ที่ที่เราจะมาซื้อซื้อไปสัก สี่ หนึ่ง สอง สาม ซื้อได้แค่สามอะ ใช่ไหมใช่สามไหม ใช่สาม ผมอันนึงก็อย่างแพง ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยละกัน อันนี้ปลูกให้คนไม่ปลูก เออได้ละ ปุ๊บปุ๊บ มันคือที่นั่งผู้นะฮะ ไอ้คนมันอ๋อแบบมาแยกได้ไงเหรอ ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเลยอ่ะ มี อี พี สอง มี อี พี สองแน่นอน ก็ นี่ก็ ถ้าเสียงดังเกินก็ขออภัยด้วย นึบตึบตึบ ต้องซื้อเตาเพิ่มและเตานึงก็ยังแพง ไม่ได้ดูราคาด้วยจี อืม ล้างจานดูเร็วกว่าตั้งเยอะ ฮึบ โอเค ให้ใครอ่ะ อ๋อ ไปซื้อเตาเพิ่มดีกว่านะ เอาสิ นี่อู้มีเงินเป็นร้อยแล้ว เรามาซื้อเตา ร้อย ร้อยห้าสิบสี่รออะไรล่ะ ซื้ออันเดียวพอไม่มีตังค์ โอ้ มาจากไหนอ่ะไกลหมดเลย เอ๊ะเราไปซื้อพรมอีกสามอันดีกว่าน่าจะพอ คือพอร์ตไม่ได้ อ้าว หลุด โอเคเดี๋ยวมาใหม่ตอนหายหลุดเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาใหม่แล้วนะ โอ้โห ขยายร้านได้แค่นี้เอง เรามาซื้อพรม มาใส่กันอีกนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ฮึบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เอ้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย